ดูดวงชาวราศีเมถุน ยักษ์โมโหมาก ดวงคุณโดนมาหนัก โดนจัดหนักจัดเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ยักษ์โมโหใครมาทำลูกข้า เดี๋ยวเองได้รู้ดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านโดนปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า โดนกลั่นแกล้งเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆ เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง นะผมยักษ์จึง นะจะคอยปราบศัตรูหมู่มารให้แก่ท่านแล้วนะเพราะว่าคุณโดนจัดหนักมานะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Tower ฟ้าผ่าดังเปรี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมรดก แย่งกันอยู่ตรงนั้นนะมรดกอะนะครับเงินทองเป็นของนอกกายก็จริง นะผมตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่ก็ต้องแย่งกัน ท่านจะไม่เอา นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมหาเอาเองก็ได้ นะครับ Eight of Pentacles มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเขาเรียกว่าหาเงินได้ด้วยตัวเอง นะผมแต่ต้องหาเงินด้วยตัวเองเนี่ยก็ยังมีศัตรูกลัวท่านจะได้สมบัติ กลัวท่านจะรวยเงินล้าน กลัวท่านจะเฮงกลัวท่านจะปัง มันเป็นอะไรกันมากหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนอดทนอดกลั้นนะผมทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าถูกต้องแล้ว แล้วหลีกหนีไปให้ไกล ถ้าสละสมบัติได้สละเลย นะผมสละเลยจะไปแย่งชิงแข่งแย่งชิงดีกับเขา มันก็คงไม่ใช่นะ แต่ถ้าเป็นจำนวนเงินมหาศาลก็แล้วแต่ท่านครับ ครับ แต่ในโชคชะตาถ้าเป็นไปได้สละจะดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปต่อสู้เยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีครับทำเรื่องบ้าๆบอๆครับผมพระราชาแห่งถ้วยจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ท่านจะได้รับถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา นะผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถึงแม้จะแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะครับมันเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆนะครับเราทำมาดีแล้วนะผมแต่คนอื่นหาว่าสิ่งนั้นมันไม่ดี นะครับยักษ์โมโหบ้างจะปราบศัตรูหมู่มารให้แก่ท่านดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวร เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ปีศาจหมู่มารเข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็ต้องสู้สิครับ นั่นไม่สู้ไม่ได้ ถึงแม้มีดดาบจะปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ต้องลุกขึ้นมาสู้มีสิทธิ์เลือกเหรอครับ แต่ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกท่านจงรู้ไว้เลยว่าท่านต้องสู้ นะผม สู้ก็แพ้ ไม่สู้ก็แพ้ แล้วยังไงครับจะไม่สู้เหรอ อย่างน้อยก็ได้สู้ เพราะฉะนั้น Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้าท่านสู้จะเกิดความคล่องตัวเผลอๆจะชนะด้วยซ้ำไป รับดวงสุขสมหวังดังใจหมาย ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ รับให้ค่าครูทางช่องได้ครับทางช่องจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับ
สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ดวงด้านการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีโอกาสก้าวหน้า และประสบความสำเร็จสูง 1 2 คุณจะได้รับมอบหมายงานสำคัญยอที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีในการแสดงศักยภาพของตัวเอง 4. ดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ และไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม 2. การเจรจาและการสื่อสาร ในเดือนนี้คุณจะมีทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นเป็นพิเศษ 5. ทำให้การเจรจาต่อรอง หรือการนำเสนองานเป็นไปอย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ทำงานด้านการขายการตลาดหรืองานที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้อื่น โอกาสใหม่ๆ ช่วงนี้อาจมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว 4. คุณจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างฉับไวและกล้าที่จะคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้อย่าลังเลที่จะรับงานใหม่ หรือโปรเจกต์ที่ท้าทาย เพราะสิ่งเหล่านี้อาจนำไปสู่ความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ การเดินทางและการโยกย้าย มีแนวโน้มที่คุณจะต้องเดินทางเพื่องานบ่อยครั้งในเดือนนี้ 4. หรืออาจมีโอกาสได้ย้ายที่ทำงานหรือเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ในการทำงาน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ ด้านการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก 1 2 4 5 คุณจะมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทางทั้งจากงานประจำและรายได้พิเศษ รายได้เพิ่มพูน ในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ 4. อาจเป็นโบนัสเงินรางวัลหรือผลตอบแทน จากการลงทุนนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษ 5. การบริหารการเงิน แม้ว่าจะมีรายได้เข้ามามากแต่คุณควรระมัดระวังในการใช้จ่าย 4. ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหากสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีจะทำให้ฐานะการเงินของคุณมั่นคงขึ้นอย่างมาก โชคลาภ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้รับโชคลาภ 5 อาจเป็นการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าโดยไม่คาดคิดอย่างไรก็ตาม ไม่ควรหวังพึ่งโชคลาภเพียงอย่างเดียว ควรทำงานอย่างขยันขันแข็งควบคู่ไปด้วย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ความคิดสร้างสรรค์ ดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่กว้างไกล 2. ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำงานวิจัยโครงงานหรือการนำเสนอผลงานคุณจะสามารถคิดค้นไอเดียใหม่ๆที่โดดเด่นและน่าสนใจ การสื่อสารและการนำเสนอ ทักษะการสื่อสารที่ดีเยี่ยมในเดือนนี้ 5 จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการนำเสนอผลงานการสอบสัมภาษณ์ หรือการอภิปรายในชั้นเรียนคุณจะสามารถถ่ายทอดความคิดและความรู้ของตนเองได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจ โอกาสในการศึกษาต่อ หากคุณกำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจ 1. คุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับทุนการศึกษาหรือการได้รับการตอบรับจากสถาบันที่คุณสนใจ การเรียนรู้ทักษะใหม่ นอกเหนือจากการเรียนในหลักสูตรปกติเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ 1. ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาต่างประเทศการฝึกอบรมทักษะทางวิชาชีพ หรือการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ในการทำกำไรและขยายกิจการ การเจรจาต่อรอง ทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นในเดือนนี้ 5 จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรองกับลูกค้าหรือคู่ค้าคุณจะสามารถโน้มน้าวใจลูกค้าและปิดการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสทางธุรกิจใหม่ ในเดือนนี้คุณอาจได้รับโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าสนใจ 4. อาจเป็นการร่วมทุนกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ ควรพิจารณาโอกาสเหล่านี้อย่างรอบคอบเพราะอาจนำมาซึ่งความสำเร็จทางธุรกิจในระยะยาว การตลาดและการโปรโมท ดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำการตลาดและโปรโมทสินค้า 2. คุณอาจคิดค้นกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ ที่สามารถดึงดูดลูกค้าและเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารการเงิน แม้ว่ายอดขายจะดีแต่ควรระมัดระวังในการบริหารการเงินของธุรกิจ 4. ควรวางแผนการใช้จ่าย และการลงทุนอย่างรอบคอบเพื่อรักษาสภาพคล่องและความมั่นคงทางการเงินของธุรกิจ โดยสรุปเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุน ในทุกด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายอย่างไรก็ตาม ควรใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาดและรอบคอบเพื่อสร้างความมั่นคง และความสำเร็จในระยะยาว เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะเผชิญกับความท้าทายในหลายด้านแต่ก็มีโอกาสดีๆรออยู่เช่น การงานจะค่อนข้างหนัก และวุ่นวาย ในขณะที่การเงินอาจต้องระมัดระวังการใช้จ่ายส่วน ด้านความรักนั้น ต้องใช้ความระมัดระวังในการรักษาสัมพันธภาพ ด้านการงาน ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะรู้สึกหัวหมุนกับภาระงานที่เพิ่มขึ้นงานหลายอย่างจะถาโถมเข้ามาพร้อมกันทำให้ต้องเร่งรีบ และอาจเกิดข้อผิดพลาดได้ 1. คุณอาจต้องส่งงานที่ยังไม่สมบูรณ์ เพื่อให้ทันเวลานอกจากนี้ยังต้องระวังปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งอาจทำให้บรรยากาศในที่ทำงานอึดอัด 1. อย่างไรก็ตามหากคุณใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ และทำงานด้วยใจรักก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ 4. ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงคุณอาจต้องระวังเรื่องการหมุนเงินไม่ทัน เนื่องจากมีรายจ่ายก้อนใหญ่เข้ามาหลายรายการหนึ่งนอกจากนี้ยังอาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน จากการซ่อมแซมสิ่งของราคาแพงที่เสียหายหนึ่งดังนั้นควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและพยายามประหยัดในส่วนที่ไม่จำเป็นอย่างไรก็ตามคุณยังมีโอกาสได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากตัวเลขวันเดือนปีเกิดของตนเอง ด้านความรักคนมีคู่สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้ความสัมพันธ์อาจเปราะบางและต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ 1. คู่ของคุณอาจมีอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันบ่อยครั้ง 1. คุณควรใช้ความอดทนและพยายามสื่อสารกันอย่างใจเย็นหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือการกดดันคู่ของคุณ 5. การให้กำลังใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่นได้ 5. นอกจากนี้ควรระวังความสนิทสนมกับเพื่อนต่างเพศที่อาจนำมาสู่การมีปากเสียงกับคู่ของคุณ 6. ด้านความรัก คนโสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่โสดเดือนนี้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในเรื่องความรักเนื่องจากอาจมีคนที่ไม่จริงจังหรือไม่จริงใจเข้ามาในชีวิต 1. คนเหล่านี้อาจเพียงแค่ต้องการคุยเล่นหรือเผื่อเลือกไว้เท่านั้น 1. คุณควรใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนที่จะเปิดใจกับใครอย่างไรก็ตาม ยังมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับคนที่เคยรู้จักในอดีตกลับมาอีกครั้ง ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นได้ 4. นอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาหรือช่วยเหลือผู้อื่น อาจเป็นโอกาสให้คุณได้พบเจอกับคนที่มีอุดมการณ์คล้ายกัน 5. สุขภาพ ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนควรระวังเรื่องอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นพิเศษ 1. นอกจากนี้ยังอาจมีปัญหาเรื่องการนอนดึก และพักผ่อนไม่เพียงพอ 4. ควรจัดสรรเวลาให้ได้พักผ่อนมากขึ้น และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ การดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีพลังในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้ดีขึ้น